ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมที่ไม่ได้มาสรุปให้นะครับ พอดีติดภารกิจนะครับผม นะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาก็มีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับผมนะครับ ก็ ท่านใดที่ถูกรางวัลก็ ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ไม่ถูกรางวัลก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ มาต่อมาเริ่มกันนะครับกับ ดับ ปลายปีนะครับผมดับ10หน่วยบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำดับ10หน่วยล่างพร้อมลงไปเลยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาสำหรับดับนะครับผมเอาไม่อยู่นะครับดับบนและล่างหลุดนะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูดับสำหรับงวดประจำวันที่16ธันวาคมนะครับผมเนาะ คำเตือนนะครับผม สูตรหวยใช้เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม สูตรหวยเป็นการคำนวณตามสถิติเลขที่เคยออกนะครับผม นั้นเราก็ไปดูดับ10หน่วยบนกันก่อนนะครับผมนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับ เลขที่ออกนะครับก็คือ994นะครับ994นะครับผมนะครับ หลุดสูตรที่3นะครับผมหลุดสูตรที่3นะครับ หลุดหลักหน่วยนะครับ ก็สำหรับสูตรดับนะครับผมนะครับ ถ้า เด่นชุนดับนะครับผมเอาเด่นไว้ก่อนนะครับผมนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้เดินมา6งวด6งวดแล้วมาหลุดนะครับงวดที่7นะครับที่เดินต่อกันมานะครับผมก็ สูตรหวยครับผมมีทั้งดับและเดินนะครับผมก็โปรดใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมนะครับ ก็สำหรับงวดประจำวันที่16นี้นะครับผม16ธันวาคมนี้นะครับผม ก็สูตรแรกที่ผมให้ไปแน่นอนอยู่แล้วก็คือ1นะครับ1นะครับ1นะครับ แล้วก็สำหรับสูตรที่2และ3นะครับสูตรที่2และ3ครับสูตรที่2ผมจะให้5นะครับผม5นะครับ สูตรที่3นะครับ ก็จะเป็น3นะครับสำหรับ ดับประจำงวดวันที่16ธันวาคมนี้นะครับผมนะครับ ก็ดับ10หน่วยบนนะครับผมเลขที่ผมให้นะครับก็คือ153นะครับ153นะครับผมก็ฝากทุกท่านเก็บไว้พิจารณาดูนะครับผมนะครับ ถ้าดับชนเด่นก็เอาเด่นไว้ก่อนนะครับผม นะครับ 153แล้วก็เดี๋ยว สำหรับงวดใหม่นะครับงวดใหม่เดี๋ยวจะลงให้ก่อนล่วงหน้าประมาณ สัก5งวดหรือ12งวดนี้ครับผมยังคิดอยู่นะครับผมให้ไว้ก่อนนะครับ สำหรับสูตรนี้ท่านใดที่จะไปใช้ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับผมนะครับ ครับ153นะครับผม153ดับ10หน่วยบนนะครับผมนะครับถ้าดับชนเด่นเอาเด่นนะครับผมนะครับ สำหรับสูตรดับ10หน่วยบนนะครับก็เราไปดูสูตรดับล่างกันเลยนะครับผมดับล่างนะครับ สูตรดับล่างสำหรับงวดที่ผ่านมามันก็ออก84นะครับ84 84นะครับ สำหรับสูตรนี้งวดที่ผมให้ไป เติมอีกตัวหนึ่งก็งวดที่แล้วก็ผมให้ไป3นะครับ3ก็ผ่านนะครับ ก็หลุดไป1สูตรนะครับผม นะครับ สำหรับงวด16ธันวาตัวเลขที่ผมให้ไปก็คือ1นะครับผมนะครับงวดที่จะถึงนี้นะครับ ดับหลุดนะครับตัวนี้ กับ16ธันวานะครับ1นะครับดับล่างนะครับผมดับล่างไม่มานะครับผมไม่มาเห็น ส่วนตัวที่2นะครับตัวที่2ที่ผมจะให้นะครับผม ก็จะเป็น0ครับ0นะครับ0ครับถ้าชนเด่นก็ เอาเด่นไว้ก่อนนะครับสำหรับสูตรดับนะครับผมอีกสูตรหนึ่งครับที่ผมจะให้ไปนะครับก็จะเป็น สูตรที่3นะครับผมจะให้3นะครับ แต่งวดประจำวันที่16นะครับผมธันวาคมนะครับ ดับล่างนะครับดับล่างไม่มาให้เห็นนะครับผมก็คือ1 0กับ3นะครับ3ตัวนี้นะครับผมก็ มารอดูผลออกกันนะครับผมนะครับ ก็สูตรดับนะครับผมถ้าชนเด่นเอาเด่นนะครับผม ฝากทุกท่านเก็บไว้พิจารณาดูนะครับผมเพื่อใช้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณครับ